เอาละคราวนี้นะครับเราจะมาดูในส่วนของการตั้งเวลานาฬิกากันบ้างนะครับ การตั้งเวลาเนี่ยเราสามารถทำได้ 2 แบบ แบบแรกคือการตั้งเวลาแบบแมนนวลหรือใช้มือของเราหรือนิ้วของเราเนี่ยตั้งค่าที่นาฬิกาเลยนะครับ และแบบที่ 2 คือการตั้งค่าผ่านแอปนะครับ มันสามารถทำได้ 2 แบบเลยนะครับ แต่ปกติแล้วถ้าเราทำการเชื่อมต่อระหว่างนาฬิกากับโทรศัพท์มือถือ นาฬิกานะครับจะตั้งเวลาเองโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ แต่ตรงนี้ก็ต้องสอนไว้ก่อนเผื่อว่าใครอยากรู้แนะนำไว้ก่อนนะครับ เอาล่ะเข้าสู่การตั้งค่าเวลานาฬิกากันดีกว่านะครับ เราควรจะทำอย่างแรกก่อนเลยคือ จะต้องอยู่หน้าแรกของนาฬิกา เพื่อนๆดูนะครับ กดปุ่มซ้ายล่างตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจว่าตอนนี้เราได้ดูเวลาหน้าแรกของนาฬิกาหรือเปล่า ให้กดปุ่มซ้ายล่างค้างไว้ประมาณ 3-4 วินาที ให้มีเสียงดังติ๊ดนะครับ แบบนี้ให้มีเสียงดังติ๊ดๆนะครับแล้วขึ้นมาแบบนี้ และคราวนี้เพื่อนๆดูหน้าจอของตัวเองก่อนว่าขึ้นมาแบบนี้หรือเปล่า ถ้าของเพื่อนๆนะครับไม่ขึ้นมาแบบนี้ให้กดปุ่มซ้ายบน เห็นไหมครับมันจะมีการเปลี่ยนหน้าจอไปเรื่อยๆ ให้ไปที่ แบบนี้เลยครับ วันในสัปดาห์ ชั่วโมง นาที เดือน วันที่ ถ้าหน้าจอแบบนี้นะครับ มันจะตั้งเวลาได้ง่าย เพื่อนๆกดปุ่มซ้ายบนเลยครับ กดไปเรื่อยๆเลยให้ขึ้นมาเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ มีวันในสัปดาห์ ชั่วโมง นาทีนะครับ พอหลังจากที่เราทำตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดปุ่มซ้ายบนตรงนี้นะครับ ค้างไว้ราวๆประมาณ 3-4 วินาที 1 2 3 ประมาณ 3 วินาทีนะครับ สังเกตตอนนี้นะครับ มันจะกระพริบที่ในส่วนของตัวเลขวินาที ผมขออนุญาตหยิบมือถืออีกเครื่องนึงนะครับ แล้วเปิดเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Time Is พอเราเปิดเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Time Is เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้นำในส่วนของวินาทีมาเปรียบเทียบกับในส่วนของนาฬิกาตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับ ตอนนี้คือนาฬิการุ่นนี้ได้มีการตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ วินาทีก็จะมีความแบบใกล้เคียงกับเว็บไซต์ Time Is ตรงนี้ ถ้ามันใกล้ๆจะเป็นแบบ 59 จนถึง 60 นะครับ ตัวเลขวินาทีให้เรากดปุ่มขวาล่างทันที เพื่อนๆดูนะ ถ้าผมกดปุ่มขวาล่างเนี่ย ตัววินาทีมันจะไปเริ่มที่ 00 ใหม่ เราก็รอเลยครับ ตรงนี้เป็นการปรับตั้งวินาทีให้ตรงกับเว็บไซต์ด้วยนะครับ เอาล่ะมาดูกันเว็บไซต์ Time Is นะ พอใกล้ๆจะถึงแล้วครับ 58 59 60 อ่ะ ให้ 00 เหมือนกันแบบนี้ นี่คือการตั้งในส่วนของวินาทีนะครับ โอเค เมื่อตั้งในส่วนของวินาทีตรงเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรานะครับกดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนไป ปุ่มตรงนี้นะ กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนไป มันก็จะเลื่อนไปในหน่วยของ ชั่วโมงทันที นี่คือชั่วโมงนะครับ สมมุติละกันเวลานี้เป็นเวลา 20:30 น.อันนี้คือการสมมุตินะ 20:30 น.ปุ่มสำคัญต่อมาคือปุ่มขวาบนแล้วก็ปุ่มขวาล่างนะครับ ปุ่มขวาบนจะมีหน้าที่ในการลดตัวเลข เห็นไหมตัวเลขมันก็จะลดลงมา ปุ่มขวาล่างก็จะมีหน้าที่ในการเพิ่มตัวเลขแบบนี้นะครับ เราต้องการตั้งเวลาเป็น 20:30 น.แล้วก็ทำการ ตั้งเลยครับ 20:30 น. 20 เรียบร้อยแล้ว ขวาล่างเพิ่มตัวเลขไปนะ ให้เป็น 20 แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนไป มันก็จะเลื่อนไปในหน่วยของนาที เหมือนเดิมครับ ขวาบนลบ ขวาล่างบวก เราก็กดปุ่มขวาบน เพื่อลบตัวเลขไปเลยนะครับ ไปที่ 30 แบบนี้ นะครับ นี่คือเวลาสมมุตินะ 20:30 น.นะครับโอเคเมื่อเราได้ชั่วโมงที่ถูกต้องแล้วนาทีที่ถูกต้องแล้วให้เรากดปุ่มซ้ายล่าง1ครั้งครับ มันก็จะเลื่อนไปในส่วนของ 24H 24H คือการดูเวลาเป็นแบบ 12 ชั่วโมงและ 24 ชั่วโมงเพื่อสังเกตนะครับตอนนี้เนี่ยบนหน้าปัดของเราเนี่ยนะครับมันจะเป็น 20:30 นก็คือการดูเวลาเป็นแบบ 24 ชั่วโมงแต่ถ้าผมนะครับกดปุ่มขวาล่าง1ครั้ง มันจะเปลี่ยนเป็นการดูเวลาแบบ 12 ชั่วโมงเห็นไหมจาก 20 ก็จะกลายเป็นเลข 8 มันจะมีการแสดงตัวเลขแค่ 1-12 เท่านั้นตรงนี้ขอแนะนำให้เป็น 24 ครับเพื่อการดูเวลาได้ง่าย แบบนี้เห็นไหมเป็น 20 ละนะครับจากนั้นกดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนไปครับ คราวนี้มันจะขึ้นมาที่ปี 2025 แล้วนะครับปีนี้ใช่ปี 2025 หรือเปล่าถ้าใช่แล้วให้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนไปแต่ถ้าไม่ใช่ครับขวาบนมีหน้าที่ในการลบตัวเลข ขวาล่างมีหน้าที่ในการเพิ่มตัวเลขนี่คือการใช้งานนะครับและต่อมากดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนไปครับ ก็จะเข้าสู่การแก้ไขในส่วนของเดือนเดือนตรงนี้ถูกต้องหรือเปล่าถ้าถูกต้องให้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนไปแต่ถ้าไม่ถูกต้องนะครับขวาบนลดตัวเลขขวาล่างเพิ่มตัวเลขก็สามารถที่จะกดเข้าไปได้เลย ต่อมานะครับ กดปุ่มซ้ายล่างปั๊บมันจะเลื่อนไปที่ในส่วนของวันที่วันนี้วันที่ 28 ใช่หรือไม่ถ้าใช่ให้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนไปแต่ถ้าไม่ใช่ขวาบนลบขวาล่างบวกเราก็สามารถที่จะกดเข้าไปได้เลยนะครับคราวนี้กดปุ่มขวาล่างขอโทษทีครับซ้ายล่างเพื่อเลื่อนไป ตรงนี้ครับถ้าเป็นเครื่องหมายแบบนี้หมายความว่าเป็นการเปิดเสียงปุ่ม ตอนนี้เป็น on อยู่นะครับคือการเปิดเสียงปุ่มเอาไว้แต่ถ้าผมกดปุ่มขวาล่าง มันก็จะกลายเป็น off off คือการปิดเสียงปุ่มขึ้นมาทันทีแบบนี้นะครับขอแนะนำให้เป็นการเปิดเสียงปุ่มดีกว่า แบบนี้นะครับเพื่อเป็นการง่ายต่อการใช้งานนะครับก็ให้เป็น on ขวาล่างจะมีหน้าที่ในการเปลี่ยนนะครับคราวนี้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนไปครับ ตรงนี้นะครับที่เป็นเครื่องหมายเครื่องบินแบบนี้หมายความว่าเราได้เปิดระบบ Airplane Mode ไว้หรือเปล่านะครับตรงนี้ถ้าเป็น off แบบนี้คือการปิด แต่ถ้ากดขวาล่างตรงนี้ก็จะเป็นการเปิด การเปิดส่วนนี้นะครับจะทำให้นาฬิกาเนี่ยไม่สามารถใช้สัญญาณบลูทูธได้จะไม่สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้นะครับ Airplane Mode จะใช้ในกรณีที่เราขึ้นเครื่องบินหรืออยู่ในสนามบินนั่นเองนะครับตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันว่าจะเปิดหรือปิดแต่คำแนะนำของผมคือให้ทำตามกฎครับไปถึงสนามบินปั๊บก็ให้กด on แบบนี้นะครับโอเคพอเรากด on เปิดเรียบร้อยแล้วพอเราลงจากเครื่องเสร็จปั๊บให้กดปุ่มขวาล่างตรงนี้ เพื่อเป็นการ off หรือปิด Airplane Mode นั่นเองนะครับจากนั้นกดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนไปครับ คราวนี้มันจะเข้าสู่ LT3 LT3 คือการต้องการให้ไฟเนี่ยนะครับสว่างกี่วินาทีรุ่นนี้มันสามารถตั้งได้ตั้งแต่ ถ้าเป็น 1 แบบนี้นะครับคือ 1.5 วินาทีแต่ถ้ากดเข้าไปแบบนี้ นี่คือ 3 วินาทีนะครับขอแนะนำให้ตั้งเป็น 3 แล้วกันนะครับเพื่อที่จะให้ไฟเนี่ยสว่างได้นานๆคราวนี้นะครับกดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนไปครับ มันก็จะกลับเข้าสู่ในส่วนของการแก้ไขวินาทีตรงนี้นะครับเราสามารถเลื่อนเข้าไปแก้ไขในส่วนของเวลาที่เราได้ตั้งแบบไม่ถูกต้องเอาไว้ได้นะครับที่เราแบบอยากจะเข้าไปแก้อีกรอบนึงสามารถเข้าไปแก้ไขได้นะครับต่อจากนี้เป็นเรื่องสำคัญแล้วครับเพื่อนๆครับในกรณีที่นะครับ เราต้องการออกจากการตั้งค่าให้กดปุ่มซ้ายบน1ครั้งเพื่อนๆดูนะกดปุ่มซ้ายบน1ครั้งครับ มันจะไม่ออกจากหน้าปัดนาฬิกานะครับ แต่มันจะเข้าสู่การตั้งค่าต่างๆ เห็นไหมตัวของ KM ได้มีการกระพริบเอาไว้แบบนี้ KM กระพริบแบบนี้นะครับ ถ้าเรากดปุ่มขวาล่างตรงนี้หนึ่งครั้งครับ มันจะเปลี่ยนเป็น ML หรือไมล์ตรงนี้ก็คือการวัดระยะทางนั่นเองนะครับ การตั้งเป้าหมายระยะทางที่เราต้องการเดินในแต่ละวัน สมมุติละกันผมในประเทศไทยเนี่ยจะใช้เป็นกิโลเมตรซะเยอะนะครับ ก็กดปุ่มขวาล่าง ให้เป็น KM หรือกิโลเมตรนะครับ ต้องการเดินวันละกี่กิโลผมว่าตั้งไว้สัก 5 กิโลดีกว่านะครับ คราวนี้ตรงนี้ต้องเป็นการตั้งหน่วยก่อน อันแรกจะเป็นการตั้งหน่วยเป็นกิโลเมตรหรือไมล์ก่อนนะครับ จากนั้นให้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนไป มันก็จะเลื่อนไปที่ด้านบนตรงนี้เลยครับ ตรงนี้แหละคือการตั้งค่าการนับก้าวระยะทางที่เราต้องการนั่นเอง ผมสมมุติละกัน ผมต้องการเดินวันละ 5 กิโล ถ้า 4 แบบนี้คือ 4 กิโลนะครับ มันจะนับหน่วยเป็นกิโลเลยนะครับ ก็กดปุ่มขวาล่าง เป็น 5 กิโลแบบนี้ เพื่อนๆก็สามารถที่จะตั้งได้เลย ขวาล่างบวก ขวาบนลบนะครับ เห็นไหมขวาบนลบแบบนี้นะครับ เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ ตรงนี้คือสรุปนะ เมื่อกี้อันแรกเนี่ยคือการตั้งค่าในการหน่วยในการอ่านกิโลเมตร แล้วก็ไมล์ แล้วพอกดปุ่มซ้ายล่างหนึ่งครั้ง มันจะเข้าสู่ในส่วนการตั้งระยะทางว่าต้องการตั้งระยะทางเนี่ยกี่กิโลนะครับ ตอนนี้ผมได้ตั้งเป็น 5 กิโลเมตรนะครับ โอเค จากนั้นนะครับให้กดปุ่มขวาล่างซ้ายล่างเพื่อเลื่อนไปครับ มันก็จะเลื่อนไปสู่ในส่วนของตรงนี้จำนวนกิโลแคลอรี่ที่เราต้องการที่จะลดในแต่ละวันเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับมันจะเป็น KCL คือกิโลแคลอรี่ แต่ถ้าเรากดปุ่มขวาล่างครับ มันจะเข้าสู่ KJ ก็คือกิโลจูล เราสามารถตั้งค่าหน่วยการนับได้ นี่คือหน่วยการนับอันแรกนะ ประเทศไทยส่วนใหญ่จะเป็นกิโลแคลอรี่ เขาให้เป็น KCL แบบนี้เอาไว้ด้วยการกดปุ่มขวาล่างตรงนี้นะครับ และต่อมากดปุ่มซ้าย 1 ครั้ง ซ้ายล่างนะครับ มันจะเลื่อนไปในส่วนของตัวเลขละ 2300 คือ 2,300 กิโลแคลอรี่นะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะตั้งค่าสามารถตั้งได้เลย ของผมเนี่ยขอตั้งไว้สัก 3,000 แล้วกัน ก็สามารถกดปุ่มขวาล่างค้างไว้แบบนี้นะครับ หรือกดไปทีละครั้งแบบนี้นะครับ ไปให้เป็น 300 นะครับ กดค้างไว้เลย ฟืบ เพื่อนๆสามารถทำตามได้ง่ายๆเลยนะครับ ผมต้องการ 3,000 กิโลแคลอรี่ต่อวัน เอาละมาดูกันนะ 3,000 กิโลแคลอรี่แบบนี้คือ 3,000 กิโลแคลอรี่นะครับ KCAL 3,000 กิโลแคลอรี่ เมื่อเราได้ตั้งในส่วนของแคลอรี่เรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนไป คราวนี้ต้องการเดินวันละกี่ก้าวนี่สำคัญมาก ปกติแล้วคนเราเนี่ยนะครับ เดินวันละประมาณ 2-3,000 ก้าว ในกรณีที่เราเพิ่งออกกำลังกาย ควรจะตั้งอยู่ที่ประมาณ 3,000 ก้าวต่อวัน หรือ 2,000 ก้าวต่อวัน แต่ถ้าใครนะครับเป็นสายออกกำลังกายอยู่แล้วก็ตั้ง 19,000 ไปได้เลยนะครับ ของผมเนี่ยเดินประมาณ 3,900 ผมก็กดลดแบตลงไปแบบนี้เลย แล้วไปที่ 30 ขวาบนลบตัวเลขนะครับ จะมีหน้าที่ในการลบตัวเลข ขวาล่างจะมีหน้าที่ในการเพิ่มตัวเลข ผมก็กดไปที่ 30 เลย แบบนี้แบบนี้นะครับ ต้องทำให้พอดีพอดีนะครับ เพราะว่าถ้าเราตั้งเป้าหมายที่โอเวอร์เกินไปพอเราทำไม่ได้ เราจะเกิดอาการท้อใจนะครับ อันนี้ 3,000 step 3,900 ต่อวันนะครับ พอเราตั้งในส่วนการนับก้าวเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนไปครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการตั้งโปรไฟล์ของเราว่าตัวเราสูงเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่นะครับ ผมสูงประมาณ 170อ๋อโทษทีโทษทีทำให้ดูก่อน เดี๋ยวเอาใหม่นะ เอาใหม่นะครับ เอาใหม่นะครับ เพื่อนๆ เอาใหม่นะครับ เมื่อกี้ตรงนี้ละ แล้วก็ไปที่ตรงนี้ก่อน cm cm คือหน่วยวัดนะครับ เซนติเมตรนะครับ แต่ถ้าเรากดปุ่มขวาล่างนี้หนึ่งครั้ง มันก็จะเป็นในส่วนของนิ้วนะครับ ตอนนี้คนไทยส่วนใหญ่จะเป็นเซนติเมตรนะครับ ก็กดปุ่มขวาล่างหนึ่งครั้ง ให้กลับมาที่ cm แบบนี้ แล้วก็มีตัวเลขด้านหลังแบบนี้นะครับ เอาละ กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนไป ซ้ายล่างเพื่อเลื่อนไป คราวนี้มันจะกระพริบในส่วนของความสูงของเรา ผมสูงประมาณ 170 ขวาบนลบ ขวาล่างบวก ก็กดลบไปที่แบบนี้เลย 170 นะครับ จากนั้นเมื่อตั้งในส่วนของความสูงเราเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้สำคัญมากนะ การตั้งความสูงน้ำหนักเนี่ย มันจะทำให้นาฬิกาเนี่ยนะครับ สามารถคำนวณแคลอรี่ได้อย่างถูกต้องนะครับ กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนไปครับ มันจะเข้าสู่กิโลละ kg นะครับ กิโล เหมือนเดิมครับ ตรงนี้จะเป็นหน่วยการนับ มันจะเป็นกิโลกับปอนด์ ถ้าเรากดขวาล่าง ตรงนี้คือปอนด์นั่นเอง น้ำหนักเป็นปอนด์นั่นเองนะครับ ในประเทศไทยจะใช้เป็นกิโลมากกว่านะครับ ผมขอตั้งเป็น 85 แล้วกัน น้ำหนักจริงของผมเลยนะครับ ปุ่มซ้ายบน เอาปุ่มขวาบนลบ ปุ่มขวาล่างบวก ก็ตั้งไปเลยครับ 85 กดค้างไว้ก็ได้ หรือกดไปทีละครั้งก็ได้นะครับ 85 โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมได้ตั้งน้ำหนักของผมเรียบร้อยแล้ว จากนั้นกดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนไปครับ มันก็จะถามเพศทันทีนะครับ อันนี้คือเพศทางกายภาพเรานะครับ มันมีตั้งแต่ M กับ F M คือ male F คือ female นะครับ มันจะมีแค่2ค่านี้เท่านั้นนะครับ ค่าทางกายภาพผมจะเป็น M นะครับ ก็คือผู้ชายนั่นเองนะครับ จากนั้นกดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนไป คราวนี้ก็จะเข้าสู่ปีเกิดของเรานะครับ BD คือ birthday นะครับ เราเกิดอยู่ที่ปีไหน ตัวแรกที่กระพริบขึ้นมาแบบนี้นะครับ คือในส่วนของคริสตศักราช ของผมเกิดประมาณ 1980 กว่า เอาบอก 80 กว่าแล้วกันนะ ผมไม่กล้าบอกอายุจริง เดี๋ยวเพื่อนๆจะคิดว่า โอ้โหพี่ ไม่ใช่พี่แล้วเป็นลุงหรือเปล่า อันนี้ผมขอตั้งแบบตัวอย่างแล้วกัน สมมุติผมเกิดเป็น1ปี ปี 1983 นะครับ จากนั้นกดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนไปครับ ก็จะเข้าสู่เดือน ด้านหน้าตรงนี้เป็นเดือนนะครับ ไม่ใช่วันที่นะ เพื่อนๆจำไว้นะ เดือนเป็นเดือนอะไรดีเพื่อนๆ เป็นเดือน5แล้วกัน เดือน5นะครับ อ๋อ กดอีกครั้งหนึ่ง เดือน5 โอเค พอเดือน5เสร็จกดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนไป วันที่เท่าไหร่ดี วันที่23แล้วกัน ก็กดค้างไว้แบบนี้ ไปวันที่23 อันนี้คือตัวเลขสมมุตินะครับ ไม่ใช่วันเกิดผมจริงๆนะ เป็น23แบบนี้ นี่คือเราตั้งในส่วนของเดือน วันที่ แล้วก็คริสตศักราชเรียบร้อยละ ให้เรากดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนไป มันก็จะกลับเข้าไปสู่ครับในส่วนของ กิโลเมตรนะครับหรือระยะทางที่เราได้ตั้งเอาไว้ว่าต้องการเดินวันละ5กิโลเมตรนะครับตอนนี้มันได้เวียนกลับมาที่เดิมแล้วถ้าเพื่อนๆนะครับต้องการเข้าไปแก้ค่าอะไรก็กดปุ่มซ้ายล่างไป แบบนี้นะครับมันสามารถกดได้เลยนะครับไม่ต้องห่วง Casio ไม่ใช่นาฬิกาที่เสียง่ายๆนะครับ สมมุติเราตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วได้ตามค่าที่เราต้องการแล้วให้กดปุ่มซ้ายบนนะครับเพื่อออกแบบนี้นั่นเองเห็นไหมตอนนี้มันออกเรียบร้อยแล้วแต่เพื่อนๆดูนะ หน้าจอผมเนี่ยนะครับมันยังไม่แสดงเป็นหน้าแรกของนาฬิกา ผมก็ต้องกดปุ่มซ้ายบน ให้เป็นแบบนี้เลยครับ ให้เป็น TH แบบนี้เลยนี่คือหน้าแรกของนาฬิกาเรียบร้อยแล้วนี่คือวิธีการตั้งเวลานะครับแล้วก็ตั้งในส่วนของจำนวนก้าวที่เราต้องการเดินระยะทางนะครับจำนวนแคลอรี่แล้วก็โปรไฟล์ส่วนตัวของเรานั่นเองนะครับนี่คือการตั้งค่าด้วย นาฬิกานะครับโอเค